นแผ่นดินไหวอยู่ไอประเทศไทยค่ะที่สนามบินหมอชิตแผ่นดินไหวแฮงมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย we have to go the car เตฟาน coming แผ่นดินไหวยายเจิมแล้วเข้าห้องน้ำอยู่ มาแม่นไหน มาแม่นไหนยายเจิมบ่สบายวินค่ะทุกคน แผ่นดินไหวยังแฮงเลย
Så jag sprang till mamma och de andra sprang ut.
โอ้ แผ่นดินไหวอีหยังมองพุ่นระเบิดเลยค่ะทุกคนอีหยังคุณน่ะ Come in สเตฟาน โอ้สเตฟาน come here นั่นน่ะโอ้ยแผ่นดินไหวกรุงเทพนะคะทุกคนเคยเห็นแผ่นดินไหวแบบนี้เยอะเทื่อ ตอนนี้มาแล้วนะคะ กรุงเทพแล้วนะแผ่นดินไหวนะคะ โอ้ยสเตฟาน We can go to the train เนาะ This bus Vad sa du? โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เป็นใบครั้งแรกนะคะทุกคน คุณน่ะคนก็แล่นออกมาเบ้อเลยคุณน่ะ
Gå till bussen nu.
อายุ แดนบุส แหวกพี่โดนชีเซแหวกพี่
Ja.
ของคุณบ่หัวเป็นหยังล่ะค่ะทุกคนคุณน่ะคนบืมบืมเลย
Det där är något som har ramlat ner.
โอ้ยอั่นบ่เคยเห็นมีอย่างถี่จักเทียเนาะค่ะเนาะแผ่นดินไหวอยู่
Det där är något hus eller något som har ramlat ner.
โอ้ย
Eller Skytrain någonstans.
แค่ก็ คนอัปเดตพี่มาเหรอ
Det hände här med. Det var första gången i mitt liv. Nej, det säger vi ingenting i YouTube.
อ๋อเสียงอ่ะว่าไอเซ
Då blir hon jätteorolig. Jag vet inte fan.
ไอเซ โอ้ยแผ่นดินไหวค่ะทุกคนมานั่งรอในรถแล้ว พระเอกก็ว่าฉันบ่เว้าดอกว่าซั่นพ่อแม่ฉันเป็นห่วงว่าซั่นเว้ยก็มันแผ่นดินไหวครั้งแรก
นี่อยู่หมอชิตเนี่ยรถโยกอยู่เนี่ยกำลังเสลวกันอยู่เนี่ย
Prata thai du. Säger jag. Det kan inte vara.
ก็บ่เคยเที่ยวแล้วค่ะทุกคน เจออยู่ในห้องน้ำจะบอกเหตุการณ์ให้ฟังอย่างคักเลยเด้อ ไหวแฮงอีหลีเจิมอยู่ไต้หวันก็ว่ามันไหวอันนี้มันไหวเมืองไทยเนาะมันก็ตกใจซะเนาะในห้องน้ำ
อยู่หมอชิตลูก
ออกมา ออกจากหมอชิตแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ว่าแผ่นดินไหวอะนะคะ ผู้โดยสารก็มาบ่ทันหรอกค่ะ แผ่นดินไหวที่นู่น แผ่นดินไหวใหญ่ ทั่วกรุงเทพเลยค่ะก็ดูข่าวนะคะ ว่าเป็นยังไง
Det blir roligt att se nyheterna.
เพื่อพักกินข้าวค่ะ 5 นาที ซื้อไก่ ซื้อไก่กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งกินค่ะ บ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเว้าให้ฟัง ฮอดบ้านก่อนตัดต่อคลิปลงให้เบิ่งทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ยายเจิมฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะ ฮอดบ้านก็มาฟ้าวมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ อันนี้เหตุการณ์นั้น มันแบบว่าไม่คิดไม่คาดฝันเลยค่ะทุกคน ไอ้ยายเจิมก็สิเว้าไว้แบบว่าตอนนี้เมื่อยอยู่แล้วค่ะ เบิดนั่นเลยว่าเหตุการณ์มันเป็นเร็วขนาด บ่คิดว่าสิเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะทุกคน แผ่นดินไหวเนี่ย ไอ้ยายเจิมไปเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่มีเสียง ไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำก็ทำเสียงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไปเอากระเป๋าห้อยไว้ทางข้างนะคะ แล้วก็จับเอากระเป๋านั่นค่ะทุกคน ที่เจิมก็วิ่งมองต้อง ยายเจิมก็คิดว่า ไอ้เอิ้นพระเอกว่า พระเอกเอ้ย จั่งใดฉันก็ต้องไปแล้วเด้อ งานนี้บ่เหลือแล้วล่ะ คิดว่าเจ้าของป่วย แล้วก็เวียนหน้าสิเป็นแบบว่าเบิดแฮงนะคะทุกคน บ่คิดว่ามันจะเป็นแผ่นดินไหวซั่นเด้ คิดว่าเจ้าของหั่นป่วย ป่วยแฮงแล้วเบิดแฮงมันสิไปบ่ได้แล้วซั่นนะ ความคิดของเจ้าของหั่นน่ะ เป็นจั่งซั้น แล้วบัดนี้ก็ออกมาข้างนอก ออกมาจากหม้องห้องน้ำ ก็จับห้องน้ำไว้ได้มือหนึ่งก็จับห้องน้ำก็พายกระเป๋าเลยล่ะ ก็มีอันเด็กน้อยคนหนึ่งอันรอเข้าห้องน้ำ เด็กน้อยผู้หญิงรอเข้าห้องน้ำ กำลังสิบอกว่า ซ่อยแน่ ฉันบ่ไหวแล้ว ฉันสิล้มตึงเดี๋ยวนี้แล้ว ฉันตั้งสติขึ้นได้ มันบ่แม่นเด้นี่วะ มันแผ่นดินไหวเด้นี่ซั่น ยายเจิมคิดอย่างเดียวเลยว่า ออกไป ฉันจะออกไปห้องน้ำนี่ต้องไปเจอพระเอกแน่นอน พระเอกต้องยืนถ่าฉันนะเพื่อน ทุกคนเอ้ย คือในหนังเลย คือแบบว่า slowly slowly นะ อีหยังแบบว่า คืออีหยังย่างไปจั่งซี้ พระเอกอะทุกคน ยืนรอยายเจิม หม่องที่ว่ายายเจิมคิดเลย พอยืนรอปุ๊บ ฟ้าวจับแขนกันออกไปข้างนอกเลยค่ะทุกคน พวกเขาน่ะออกไปแบบว่าออกไปเบิดแล้วอย่างแบบเนี้ย พระเอกก็แบบว่า เลยเนาะ ออกไปพร้อมกัน ยายเจิมก็ได้ไปถ่ายคลิปให้เบิ่งน้อยๆ แล้วพระเอกก็ ถ้ายายเจิมอยากถ่ายคลิปไว้ทุกคนเบิ่งหลายๆ อยู่ พระเอกก็มาตั้งแต่ มานี่ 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 อย่างแบบนี้ค่ะทุกคน หัวนี่แบบว่าตอนนี้มันคือ คือแบบว่าอีหยังมันหนักตึงแล้วมันคือสิล้มตึงไปเลยน่ะ เป็นเบิดพระเอกก็เป็นคือกัน พระเอกก็เป็นมันเป็นสองเที่ยเลย อยู่นี่ก็เป็นเบิดลูกชายยายเจิมเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานก็เป็นเบิดทุกคนค่ะ ทุกคนเป็นจั่งใดเป็นคือยายเจิมบ่แผ่นดินไหวบ้านไอ้บ้านทุกคนมีบ่ค่ะ เป็นคือกันบ่ได้เจิมไปเจอเหตุการณ์อยู่กรุงเทพเด้อค่ะ แต่กลับมาตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเว้าไอ้อันจั่งใดบ่ถูกต้องเดี๋ยวมื้ออื่นเว้าต่อก็เอาคลิปสั้นๆลงให้ทุกคนเบิ่งก่อนเด้อค่ะ แล้วก็คลิปไอ้สั้นๆกับคลิปถ่ายอันที่ว่าตอนออกจากโรงแรมอิหยังก็สิเอาลงไปให้เบิ่งนำค่ะตอนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกือบบ่ได้มาบ้านค่ะทุกคน ฮู้บ่ว่าจากไอ้ก็สิออกอันจากหมอชิตได้เขาบ่ให้ออก รถมันออกบ่าย 2เขาก็บ่ให้ออกตอนแผ่นดินไหวน่ะไหวเนี่ยบ่ายโมง20นาที ไอ้อิหยังก็12 13นาฬิกา20นาทีค่ะ แผ่นดินไหว คือว่าอ่านข่าวเบิ่งว่าคือแฮงเลยค่ะทุกคน นั่นล่ะ 7.7 มันก็อยู่ที่เมืองพม่าก่อนเนาะค่ะก็เบิ่งข่าวเด้อค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ยายเจิมไปเห็นนี่ก็เห็นด้วยตัวจริง เจอด้วยตัวจริง แต่ยายเจิมก็เคยเจอเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่จากไต้หวันมาแล้ว แผ่นดินไหว แต่นี่ครั้งแรกเมืองไทย ตัวนี้ก็ยังวินมึงจึงมึงจึงอยู่เลยเนี่ยทุกค่ะทุกคนบ่ไหวอีหลีค่ะ วินอีหลีเนี่ยมันเป็นหมุนติ้ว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 ไปเลยค่ะเนี่ย อยู่จั่งซี้เลยเอ็นๆเลยค่ะทุกคน โอ้ย เอาเดี๋ยวค่อยมาเว้าต่อเลยค่ะเอาคลิปไปลงให้ทุกคนเบิ่งมาฮอดบ้านแล้วปลอดภัยแล้วฮอดบ้านก็4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะตอนเนี้ยเพราะว่ารถแล่นมาประมาณ6-7ชั่วโมงค่ะทุกคนมันออกจากเขาบ่ให้ออกจากสถานีเลยค่ะทุกคน ประมาณชั่วโมงกว่าค่อยได้ออกมาแล้วก็ มาถึงสระบุรีทางแยกสระบุรีจากหมอชิต รถติดในหมอชิตเขาบ่ให้ออก1ชั่วโมงหลังออกหลังมานั้นแล้วก็รถติดมาตลอด3ชั่วโมงครึ่งถึงได้มาเลี้ยวหม้องสระบุรี จากนั้นมาก็ค่อยได้มาฮอดบ้านนี่ค่ะทุกคนตอนนี้4โมงจะ4ทุ่มครึ่งจะ5ทุ่มครึ่งแล้วนะเดี๋ยวตัดต่อคลิปให้ทุกคนดู ก็ขอบคุณทุกคนที่ไอ้เป็นห่วงด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนครอบครัวของทุกคนปลอดภัยกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Earthquake. Very big earthquake in Thailand.
What are you doing?